สวัสดีค่ะ พบกับช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย ก่อนชมคลิปนี้ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเต๋อด้วยนะคะ แอดจะมาอัปเดตอาการล่าสุดของแม่ดานะคะ มี FC หลายท่านที่เป็นห่วงแม่ดาค่ะ ทักไลน์เข้ามาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อาการเบื้องต้นของแม่ดานะคะ ไม่เวียนหัวไม่วูบนะคะ แล้วก็ไม่มีอาการใดๆค่ะ นอกจากมีลิ่มเลือดนะคะ ที่สำรอกออกมาพร้อมกับเสมหะค่ะทุกคน ตอนนี้คุณหมอกำลังวินิจฉัยนะคะ อาจจะเป็นวัณโรคค่ะ คุณหมอสันนิษฐานนะคะ แต่ยังไม่มีข้อสรุปค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่คอยให้กำลังใจนะคะ คอยเป็นห่วงคุณแม่นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแอดเปรี้ยวนะคะ ที่พาคุณแม่ไปหาหมอช่วงประมาณตี 2 ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ สว แล้วก็คุณลุงคุณป้านะคะ ที่คอยดูแลคุณแม่ของแอดวิวค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ส่วนแอดวิวก็โทรหาคุณแม่ประจำนะคะ เช้าเที่ยงเย็นเลยค่ะ ก็รอลุ้นอาการไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตอีกทีนึงค่ะ
หาเห็ดเผาะค่ะทุกคน นี่ได้แล้วนะคะ นิดนึงค่ะ ก็เราก็จะหาบริเวณรอบๆนี้นะคะ ดูเพื่อนก็ <laughs> น่าจะเหนื่อยน่าดูนะคะทุกคน ไปค่ะ ไปหาเห็ดกัน เดินมาก็เจอแล้วนะคะ เห็ดเผาะค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดจะเก็บให้ดูคร่าวๆนะคะ ก่อนจะหาต่อ แล้วก็ข้างหน้าอีกนะคะ นี่ เห็ดเผาะค่ะ งามๆเลยค่ะ มากับน้องหมาเหมือนเดิมนะคะทุกคน นี่นะคะ มาหาเห็ดเผาะ <laughs> ดูจากทรงแล้ว เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะแดดมันร้อนนะทุกคน ไมเกรนก็ขึ้นนะ นี่ แต่ก็พอได้เก็บอยู่นะคะ ก็เราก็จะหาไปเรื่อยแบบนี้นะคะทุกคน
เก็บเห็ดขวดน้ำ
<laughs> เรามาเจอเห็ดตะไคร่นะคะทุกคน นี่ เปิดออกนะคะ เจอเลย แต่ว่านี้ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะ อันนี้น่าจะไม่ใช่นะคะทุกคน อุ้ยใช่ ดูดอกเล็กๆมาสิคะ เราจะเหลือไว้นะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็มีนะ เป็นเห็ดตะไคร่ทั้งหมดเลยนะคะทุกคน กำลังจะออกเลยค่ะ แต่ว่ายังดอกเล็กอยู่นะคะ มาค่ะทุกคน เรามาเจอเป็นเห็ดปวกไก่น้อยนะคะ อันนี้เอาไปหมกคืออร่อยมากนะคะทุกคน ดูเห็ดเผาะของแอดเตอร์นะ เก็บมา โอ้ แต่เราไม่มีถุงเปลี่ยนอะ ใส่ด้วยกันเลยไหม
อือฮึ
ใส่ด้วยกันเลยนะคะทุกคน
อ๋อยังหนุ่มเลยนะ
ใช่ ยังไม่บานดีเลยนะทุกคน แต่มันต้นเล็กมากนะตรงนี้
มีหลายจุ่ม
มีหลายที่มาก เยอะมาก มันเท้าเอาถ้าเราเอาเท้ามันออกนะเอาดินตรงนี้ออกอะเวลาเราเอาไปล้างมันก็จะง่ายนะคะทุกคน สลาวนำขึ้นเลย
คือว่ามีตัดจ้ะนะ
มีดบ่เข่า
มีดบ่เขา เดี๋ยวรับให้ เป็นไงโอ้เห็ดเพาะคือหลายแต่ละวันนี้
เดี๋ยวเห็ดเพาะพร้อม เดี๋ยวเห็ดเพาะพร้อมนี้
นี่เท่านั้น
โอ้นี่ หาพ่อ
เป็นไงฮะ
มาเดี๋ยวลองดูนะ ลองเอามีดเฉือนดูนะคะทุกคน ว้าสวยแต่พี่น้อง เราก็จะเอาไปหมกนะนี่ สวยมากว้าว ใส่ลงไปเลย อันที่จริงมันต้องแยกนะแต่ว่าเราไม่ได้เอาถุงมาหรอก ก็ใส่ไปเลยไม่เป็นไร อันนี้เราก็จะง่ายกว่านะ เห็นไหม สวยเลยค่ะ
ฝั่งนี้อีก นี่ สี่จุ่มตรงนี้อีกนิดนึง สี่จุ่มใหญ่นะครับ นี่ครับบริเวณป่ารอบๆที่เรา ตามหาเห็ดกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมี น้องหมานะครับมาด้วยวันนี้ ขาประจำ
ขาประจำ ไม่มาไม่ได้นะ วิ่งตามรถนะคะ ต้องพามาด้วย
ใช่ไหมป้าเปา ตุ๊บ นี่นะฮะ บรรยากาศการหาเห็ด วันนี้ก็ มืดฟ้า แบบ
มัวดิน มืดฟ้ามืดฝน
มืดฟ้ามืดฝนนะครับแต่ว่ายังไม่ตกเนาะ โอ้ดูเพิ่งเห็น ฝั่งนี้อีกนะครับ เห็ดปวก อันนี้ถึงจะเรียกว่าเห็ดปวกของจริง นี่ฮะ นี่เห็ดปวก นี่ฮะ โอ้ นี่ก็เป็นบรรยากาศการหาอยู่หากิน ตามวิถีชีวิตชาวบ้านเนาะน้องวิว
ใช่
ก็
หาอยู่หากินตาม
พอได้แล้วแรงนะครับ เป็นไง แข็งอยู่ใช่ไหม
แข็งอยู่เก็บมันมือเลย
อ๋อ
เก็บมันมือเลยนะถ้ามีถุงแยกจะดีกว่านี้แต่ว่าเราไม่เราเอาแต่เอาอย่างมาอันเดียวนะ
อ่าฮะ
ไม่เป็นไรเนาะกลับไปล้างเอา
ได้โอเคเดี๋ยวหากันต่อนะครับ มา
นี่ค่ะนี่หนึ่งดอก
เหยียบเฉ นี่
เห็นอยู่
นี่น้องชายเป็นคนชี้ให้นะเราหาไม่เจอนะคะทุกคนตาถั่ว ตาถั่วมากเลย นี่ ฮะเป็นตะแพงแท้ กินได้โอ้เห็ดเพาะเห็ดเพาะ คุณ
เห็ดเพาะเห็ดเพาะอ๋อเจาะ
อ๋อเจาะเอเจ
เห็นปะ
บ่เห็น
เอาพอเห็นอีกเอาย่างเข้าไปเบิ่งอีกเอา เปิดเบิ่งมานี่ เอาพอเห็นอีกเออ ยังพอเห็นอีก
ใส่
โอ้เหยียบ
ใส่ ใส่ โอ้ โอ้ยเนาะ <laughs> มันบ่เห็นอีหลีดิ ป้าเห็ดเพาะบ่อันนี้
นี่ครับก็มารับของ
กูหันหน้าเลยดีกว่า
จาก FC นะครับที่สั่งเสื้อให้เนาะ
ค่ะ นี่มีสองตัว
แล้วก็ อ๋อมีสองตัว
ใช่สีขาวกับสีเหลืองสวยมาก
เดี๋ยวนะดูชื่อแกก่อนนะ แกให้ตั้งนานเดี๋ยวเราก็ไม่ได้เจอกัน
ไม่ได้เจอกันสักทีนะมีแต่ไปป่านะคะทุกคน
ครับผม
<laughs> นี่อันนี้ป้าฝากมาให้ค่ะทุกคนเป็นปลาอุ้ยทอดกินนี่
อ่า
มันคือปลานิลแดดเดียว
พอดีนะ ปลานิลแดดเดียว
อืม
เอาไปทอดเลี้ยงวัวให้อีพอเอาไปทอดเลี้ยงวัว ขอบคุณค่ะ
นี่ เสื้ออะไรสวย
ใช่สวยมากสีขาวก็สวยนะ เราชอบสีขาว
ๆอืม
สวยมากขอบคุณคุณวิภามาศนะคะที่สั่งเสื้อให้เนาะ2ตัวเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ก็ขอบคุณป้าแตนด้วยนะคะสำหรับปลา
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ